ยายร่มนั้น แด่สีกาหนึ่งผู้ใจบุญ ยายกวาดวัดเป็นทุนดับร้อน ร่มนามดั่งร่มคุณพระสถิต นั่นคือเกียรติประวัติย้อนนึกแล้วอภิรมย์ ความขยายของในส่วนนี้ท่านก็กล่าวถึงว่า ให้กล่าวถึงสีกาผู้หนึ่ง ผู้มีใจบุญใจเป็นบุญ เป็นยายแก่นะกวาดวัดอยู่เป็นประจำ เป็นทุนดับร้อนมาถึงท่านกวาดวัดเนี่ยท่านก็เพื่อจะให้เป็นบุญบุญก็คือ สิ่งดีใช่ไหมล่ะเป็นเครื่องดับทุกข์ดับแล้วก็เรียกอะไรดับร้อน เพราะฉะนั้นท่านกวาดยายคนนี้กวาดวัดก็เอาบุญนั่นแหละ ร่มนามดั่งร่มคุณพระสถิต เป็นชื่อร่ม อ่า ก็ยายคนนี้แกก็ไม่รู้จะชื่อร่มนะแต่ว่าในนี้เขาบอกร่ม นามดั่งร่มคุณพระสถิต ก็ร่มเย็นเป็นสุขนั่นแหละดั่งกับคุณ สถิตนั่งอยู่ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละนั่นแหละเป็นทำให้เกิด ทั้งร่มทั้งเย็น นั่นคือเกียรติประวัติย้อน นึกแล้วอภิรมย์ นี่ก็ควรให้เห็นว่า จากที่กล่าวมานั่นแหละ ทำให้นึกว่าเออยายชื่อวัดยายร่มนึกแล้วก็มีความสุขว่างั้นนะชื่นชม ในตอนที่สี่ท่านเขียนในหัวข้อว่าวัดชื่อยายร่ม วัดชาติวัดชีพด้วยคุณธรรม ชื่อสมมุติเป็นคำ เรียกรู้ ยายเป็นหญิงขนบนำตามเพศ ร่มศาสนาพุทธสู้ โลกร้อนอภิชา ก็ หัวข้อว่าวัดยายร่ม ด้วยความดีนั่นแหละคุณธรรมนะ ชื่อ สมมติเป็นคำเรียกรู้ ชื่อนี่ก็เป็นนามสมมุติตั้งขึ้นให้รู้ว่าเรียกคนนั้นคนนี้เป็นคนนั้นเป็นคนนี้ ยายเป็นหญิงขนบนำตามเพศ การเรียกยายก็เรียกผู้หญิงแก่เป็นตามขนบธรรมเนียมประเพณีของเรา